เอ้ย นั่นไงโอ้โหคูณสิบเก้าโอ้โหร้อยเก้าสิบยังไงสิอื้อหือคูณยี่สิบสี่เข้าไปโอ้ยไม่อืมดูดี
Waiting and always hesitating. Kryptonite desires.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับน้องอาเนียอาเนียอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยน้องอาเนียเนี่ยจะมาเล่นเกม Burns Carnival ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ มาเรามีทุนมาเล่นที่ห้าร้อยบาทนะทุกคน bet แรกเดี๋ยวเราลองที่ห้าบาทก่อนนะว่าจะเป็นยังไง เอ้ย ยังไงสิอืมยังไม่เข้ายังไม่เข้าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลอง auto ดูสิว่าจะเป็นยังไง เอ้ย มาหน่อยเถอะนะน้องอาเนียของหน่อยเถอะ เอ้ยนี่ก็ยังไม่เข้าทุกคน อืมมามาอ่ายังอีกยังอีก เอ้ยทุกคน ในตัวเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ อ่า free spin สามครั้งหืมมาเริ่มกันเลยยังไงยังไง เอ้ย มามาขอขออืมไม่ได้ ขออีก เอ้ยทุกคนหืมได้สามสิบบาท เอ้ย เกมนี้เป็นเกมใหม่ที่น้องอาเนียยังไม่เคยเล่นนะทุกคน ถ้าใครแบบเคยเล่นหรือเคยอะไรแบบนี้สามารถเข้ามาแบบพูดคุยกับน้องอาเนียได้เลยนะ มา เอ้ย มา เดี๋ยวเราตั้ง auto กันดีกว่าทุกคนว่าจะเป็นยังไง อ่ะ หมุนมือไม่เข้าใช่ไหมงั้นก็ต้อง auto แล้วแหละทุกคน มา เอ้ย auto นี่ก็ยังไม่เข้า เนี่ยอืมเสียดายเสียดาย เอ้ย มา มา เริ่มมาแล้วทุกคนหืมยังไงสิเอ้ย มาอีกหกสิบโอ้โหทุกคน เริ่มมาแล้วโอ้โหค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อย คือตอนแรกแบบว่า เงียบเหงามากแบบมันไม่ยอมแตกเลยทุกคนอืแต่มาดูตอนนี้ดิ เริ่มละ เริ่มละ เอ้ยมา น้องเห็ด น้องเห็ด น้องเห็ดมาแล้วทุกคน เอ้ย ยังไม่ได้ อืมข้าวโพดก็ไม่ได้เหรอทุกคน คือมันต้องได้เท่าไหร่มันถึงจะได้เนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา มา ลองกันอีกสักที อืม ยังไม่เข้า หู เอ้ย อันนี้คืออะไร อุ้ย มา อุ้ยร้อยหกสิบห้าทุกคน โอ้โห มา คุณเลยละเอ้ย มาขนหนักๆ เอ้ย มมีอีกไหมอ่าเท่าไหร่กันคะทุกคนหืมเมื่อแรกๆนี่คือหลอกให้แบบน้องอาเนียแบบโอ้โหใจแป้วมากเลยทุกคนแล้วดูตอนนี้ดิมาเท่าไหร่เท่าไหร่อุ้ยสี่ร้อยแล้วโอ้ยยังไงยังไงไปยังไงต่อห้าร้อยแล้วอ่าหกร้อยหืมทุกคนดูดิหกร้อยเก้าสิบสามบาทโอ้โหไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้เลยนะคะเนี่ยมาไปต่อโอ้โหเกือบแบบเกือบถอดใจแล้วนะทุกคนที่แบบว่าเอ้ยช่วงแรกๆมันเล่นแล้วมันเอ้ยมาอีกแล้ว free spin ทุกคนมาโบนัสนะคะทุกคน เอ้ย หืมมามามีอีกไหมมีอีกไหม เอ้ยขอขออีกนะ หืมมาครั้งสุดท้ายหรือเปล่า เอ้ย อุ้ยได้อีกทุกคนหืม มายังไงเอ้ยมาขออีกขออีกขออีก อืมเพราะว่าคือตัวขุดนะไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะทุกคน เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่ายังไงเอ้ยมีขวานด้วยโอ้โห มามา เอ้ย เขาไม่หยุดเขาไม่หยุดดูสิว่าผลรวมเราจะได้เท่าไหร่ทุกคนหืม มา เอ้ย free spin สุดท้ายแล้วทุกคน อ่า ได้เท่าไหร่เอ่ยโอ้โห สองร้อยแล้วอ่าคูณเยอะขนาดนี้ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่เอ้ยหกร้อยอืมถึงพันหรือเปล่าทุกคนถึงพันไหม ยังไงอ่ะโอ้ยถึงพันด้วยทุกคนหืมมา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 เรื่อยๆเรื่อยๆเลยโอ้ย ยังไงสิยังไงสิยังไงสิอ้าวสองพันไหมทุกคนถึงสองพันหรือเปล่าอือทุกคนสองพันแล้วอุ้ยนี่คือแบบว่าทุกคนตอนแรกคือคิดว่าไม่คิดว่าจะได้นะเพราะว่ามันเริ่มเกมมาแล้วเราแบบว่าเริ่มเกมมาด้วยอารมณ์ที่แบบว่าเอ้ยมันมันหมุนไม่เข้าเลยอย่างเงี้ยแล้วดูตอนนี้ดิไม้นี้สามพันทุกคนโอ้โหเนี่ยสามพันแปดสิบบาททุกคน ก็ไม่อยากจะอวดเท่าไหร่หรอกนะทุกคน โอ้ยทุกคนดูดิถ้าใครสนใจตามมาเล่นกันเนาะอันเนี้ยได้ที่ barnfestival เลยนะคะทุกคนของค่าย Pragmatic Play นะคือแบบมัวแต่แบบเอ้ยดีใจอยู่เมื่อกี้ได้ตั้งสามพันกว่าอ้าวทุกคนเข้าอีกแล้ว มามามาเริ่มเลยเริ่มกันเลย เอ้ย มาขอขวานได้ไหมอยากได้ขวานแบบมาฉับตรงเนี้ยออกอ่ะ เอ้ยยังไม่เข้าหืมได้มาสองร้อยนึกว่าจะได้แบบเยอะเหมือนรอบนั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนมาเดี๋ยวเราตั้งออโต้กันอีกสักรอบนะ อื ม ยังไงเอ้ยมามาตัวคูณเข้าอีกแล้วหู ยังไงสิ ร้อยยี่สิบมาละเออสี่ร้อยก็มาเอ้ยอันนี้เท่าไหร่หกสิบบาทมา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 อีกเรื่อยๆแล้วโอ้ยรวมกันเป็นเท่าไหร่เนี่ยทุกคนอ่า หนึ่งร้อยแล้วทุกคนสองร้อยแล้วทุกคนอ่าทุกคนทุกคนอยากรู้ไหมว่าน้องอาเนียเนี่ยเล่นเกมแล้วทำไมเอ้ยอยู่ๆมันก็เข้าแล้วมันก็เข้ากันรัวๆเลยทุกคนเพราะว่าน้องอาเนียเนี่ยเล่นในช่วงเวลาเกมแตกนะเดี๋ยวช่วงเวลาเกมแตกเนี่ยน้องอาเนียจะขึ้นให้นะทุกคนอ่ามาเริ่มกันเลยทุกคน เอ้ย ยังไงยังไงอืมมา อ่ามาอีกห้าเสียดายที่มันไม่มีตัวคูณนะทุกคนเอ้ยนั่นไงโอ้โหคูณสิบเก้าโอ้โห ร้อยเก้าสิบยังไงสิ คูณยี่สิบสี่เข้าไปโอ้ยไม่อืมดูดีทุกคนโอ้โห อย่างนี้ใครน่ารักหน่อยหืมยังไงยังไงดูซิดูซิเท่าไหร่ สองร้อยแล้วทุกคนหืมมามาวิ่งกันขึ้นรัวๆกันเลยอ่ายังไงสี่ร้อย ไปค่ะไปกันเรื่อยๆโอ้โห ห้าร้อยทุกคน วิ่ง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 กันขนาดนี้โอ้ยเห็นแล้วแบบชื่นใจมากๆเลยทุกคน ดูสิค่ะว่าจะได้กันเท่าไหร่ทุกคนมาช่วยน้องอาเนียลุ้นกันนะอ่า ยังไงยังไงหนึ่งพันหรือเปล่า ถึงหนึ่งพันแล้วทุกคน มามาดูสิจะจบที่เท่าไหร่จบที่เท่าไหร่เอ่ยเอ้ยหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสองนะคะทุกคน เอ้ยได้ free spin อีกสามโอ้โห มาขอแบบ คูณหนักๆเอ้ยมีอีกไหมมีอีกไหม อืม ยังไงสิอ่าไม่ได้รอบสุดท้ายขอเหอะขอเอ้ยได้ตัวคูณเพิ่มอุ้ยแถมได้ free spin เพิ่มอีกทุกคนหืมมา ขอขออีกอ่า ก็เหมือนถ้าได้ตัวคูณโบนัสอะทุกคนไอตัว free spin มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะมา อ่าขึ้นไม่หยุดได้ไม่หยุดหืมดูซิเท่าไหร่ เอ้ยอืมทุกคน อ่าจัดหนักกันขนาดนี้ เอ้ยไม้สุดท้ายแล้วขอเพิ่ม อีกนิดเดียวก็จะได้โบนัสเต็มกระดานแล้วทุกคนโอ้โห อืมครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายมาอีกไหมอืมไม่มาไม่เป็นไรทุกคนแต่ว่าได้เท่าไหร่นั่นน่ะสิทุกคนโอ้โหคนหนักกันขนาดนี้อ่าห้าร้อยอืมยังไงสิยังไงสิอุ้ยเก้าร้อยแล้วพันหนึ่งหนึ่งพันมาแล้วนะคะดูสิว่าจะถึงสองพันกันหรือเปล่าทุกคนวิ่งกันขนาดนี้อื อเล่นแล้วแตกเยอะแตกหนักขนาดเนี้ยทุกคนทุกคนต้องมาเล่นในช่วงเวลาเกมแตกกับน้องอาเนียนะคะเดี๋ยวน้องอาเนียจะขึ้นช่วงเวลาเกมแตกไว้ให้ทุกคนนะทุกคนสามารถมาเล่นเกมตามช่วงเวลาที่น้องอาเนียขึ้นไว้ให้ได้เลยนะทุกคนกับเกม Burn Festival นะคะทุกคนของค่าย Pragmatic Play นะเอ้ยทุกคน สามพันสองร้อยแล้วโอ้โห สามพันสามร้อยทุกคนอื้อหือนี่วันนี้นี่คือแบบ พอแล้วทุกคนวันนี้ได้เยอะเกินแบบเกินความคาดหมายแบบมาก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 แล้วทุกคนทุกคนดูดิว่าน้องอันเนี้ยได้คูณไปตั้งเท่าไหร่ถึงมาได้มาตั้ง สามพันอ่ะทุกคนวันนี้น้องอันเนี้ยมีทุนมาเล่นแค่ห้าร้อยบาทเองนะ bet เราก็ปรับสูงสุดแค่ยี่สิบบาทเองนะวันนี้เพราะฉะนั้นคือพอแล้วดีกว่าทุกคนเดี๋ยวไว้ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องอันเนี้ยด้วยนะคะและที่สำคัญเลยอย่าลืม คอมเมนต์พูดคุยให้น้องอาเนียด้วยนะเมื่อกี้กำลังจะพูดว่าอย่าลืมกดคอมเมนต์ด้วยนะไม่ใช่สิอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกับน้องอาเนียนะว่าเอ้ยเล่นตามน้องอาเนียเราเป็นยังไงหรือว่าเล่นเกมนี้เราเป็นยังไงบ้างเนี่ยสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลยทุกคนเรื่องทั่วไปก็ได้นะไม่ต้องเกี่ยวกับเกมก็ได้นะทุกคนยังไงน้องอาเนียก็รออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะเดี๋ยววันนี้น้องอาเนียต้องขอตัวไปแล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
Waiting and always hesitating. Kryptonite desires.